สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ดอกดินได้นมนะครับ ซึ่งเป็นนมลูกหลานนะครับ ที่บ่กิน ซึ่งช่วงปิดเทอมเดือนที่ผ่านมานะครับ เดือนพฤศจิกา หลานชั้นอนุบาลปิดเทอม ลูกๆหลานๆในหมู่บ้านนะครับ ได้นมมาก่อนหน้านั้น หรือว่าในช่วงปิดเทอม 1 เดือน แต่เพิ่นบ่กินกันนะครับ กล่องนมก็หมดอายุก็จะบวมๆเป่งๆจั่งซี้นะครับ หลายๆบ้าน หลายๆหลังคานะครับ ลูกหลานจะบ่ค่อยกินกันนะครับ สำหรับนมโรงเรียน เฮาก็บังคับเขาบ่ได้นะครับ ผมก็เลยนะครับ เสียดาย ก็เลยไปเก็บรวบรวมนะครับ หลายๆบ้านที่มีลูกเล็กเด็กน้อยที่ยังเรียนอนุบาลอยู่นะครับ ส่วนมากสังเกตแล้วก็จะเห็นเพิ่นเอาทิ้งนะครับ เพิ่นเอาทิ้ง ทิ้งไปเทิงนมนี่แหละครับ ในการที่เพิ่นทิ้งหนึ่งละครับ เกิดเป็นขยะนะครับ ในชุมชนครับ สองนะครับ นมที่บ่ได้กินเนี่ยนะครับ จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังก็บ่มีคนเฮ็ดนะครับ ในการหมัก ซึ่งดอกดินเองนี่ก็ในชุมชนก็จะทราบดีว่าผมทำเกษตรนะครับ หลังบ้านก็จะเน้นในการหมัก ก็เลยมาเอานมมาหมักนะครับ นี่ก็ประมาณ 10 ลิตรครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมาตรวัดนะครับ ที่ในขวดโหลข้างๆนี่เฮ็ดไว้ 11 ลิตรนะครับ น่าจะ 11 ลิตรนะครับ เขียนไว้ 11 ลิตรนี่ก็บ่น้อยนะครับ เป็นนมหลายกล่องอยู่ กล่องหนึ่งจักมิลลิลิตร กล่องหนึ่งก็ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง 200 มิลลิลิตร 200 เนาะนะครับ เนี่ยนะครับ 200 ห้ากล่องก็ลิตรหนึ่งแล้วครับ โอ้ นี่จักกล่องแล้วพี่น้อง 10 กว่าลิตรนี่ ป๊าดติโตนะครับ ผมก็จะมาหมักนะครับ ส่วนประกอบในการหมักของผมนี่ก็มีนมเปรี้ยว 2 ขวดนะครับ นมเปรี้ยว 2 ขวด แล้วก็ข้าวหมากนะครับ ข้าวหมากผมจะเอาแต่น้ำนะครับ เพื่อได้ความหวาน ในนมนี่ก็มีความหวานอยู่แล้วนะครับ หังบ่หลายครับ ผมก็เลยจะเอาความหวานของข้าวหมากนะครับ น้ำข้าวหมาก ผมบ่ได้ซื้อแป้งข้าวหมากไว้นะครับ ก็ซื้อเอาข้าวหมากสำเร็จนี่นะครับ 10 บาทนะครับ 10 บาท สองก็ 20 นะครับ ก็ลงทุนไป 40 บาทนะครับ ในการที่จะหมักเป็นฮอร์โมน เฮาก็มาเริ่มกันเลยครับ นี่แหละครับ ใส่นมเปรี้ยวไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งออกนะครับ ซึ่งเฮาจะหมัก แล้วก็ปิดฝาเต็มๆ แบบนี้บ่ได้ เพราะว่าจะมีชั้นไขมันลอยขึ้นมา แล้วก็จะมาดันฝานะครับ ใส่ไปเลยสองนะครับ หรือท่านมีน้ำบักพร้าวก็ใส่น้ำบักพร้าวก็ได้นะครับ ท่านมีแป้งข้าวหมากก็ใส่แป้งข้าวหมากนะครับ แต่ว่านมเปรี้ยวนี่เฮาอยากจะได้จุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์จากนมเปรี้ยวนะครับ ซึ่งเยอะแยะนะครับ เฮาก็กดเอาแต่น้ำนะครับ นะครับ หมักไว้ เฮาจะมาแยกเอานะครับ จะมีชั้นไขมันแล้วก็ซุ้งตะกอนด้านล่างนะครับ จะเป็นชั้นๆ เฮาก็จะแยกเอาส่วนตรงกลางนะครับ ที่เป็นน้ำที่แยกชั้นไว้สามชั้นนะครับ เฮาจะค่อยมาแยกเอา ก็กดเอาแต่น้ำนะครับ ส่วนตอนมันเฮาก็กิน <laughs> เอานะครับ เอาแต่น้ำกับน้ำข้าวหมาก แล้วคนๆ ปิดฝา หมักใส่ขวดก็ได้นะครับ ถ้าบ่มีโหล ขวดนี่ผมก็จะแบ่งออกอีกนะครับ ซึ่งผมจะคน คนแล้วก็แบ่งออกหมักนะครับ คนให้เข้ากัน ส่วนไขมันผมก็จะเอาไปใช้ในกองปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งใช้เวลาหมักเป็นปีนะครับ ซึ่งกองปุ๋ยหมักที่ผมเอาฝุ่น เอาใบไม้ เศษวัสดุต่างๆ นะครับ มาหมักกับมูลสัตว์ เศษหญ้าแห้ง ฟางแห้งนะครับ นี่แหละครับ เฮาก็คน เดี๋ยวผมจะหาโหลมาอีก ก็จะแบ่งครึ่งนะครับ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็จะให้มีช่องอากาศนะครับ จะมีไขมันนี่ดันขึ้นมา ลอยตัวขึ้นมา ก็จะเฮ็ดให้ฝานะครับ หรือน้ำหมักนมสดของเฮานี่ เฮ็ดให้ฝาแตก หรือท่านมีถังสีนะครับ ถังสีแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเหนียวๆ จักหน่อยนะพี่น้องนะครับ เอามาใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ยกลงหมักในถังสี เฮาก็เปิดนะครับ คนในถุงยาง เวลาเฮาจะเอาใช้ครับ เฮาก็แยกเอาเลยนะครับ เมื่อครบกำหนดแล้ว ครบกำหนดในการหมัก เฮาก็ใส่เข็มเจาะเอาตรงน้ำใสๆ นะครับ ในถุงพลาสติกนะครับ พวกไขมันก็จะยุบยุบลงมาเรื่อยๆ เฮาก็จะได้น้ำใสใส่ขวดแบ่งไว้ต่างหาก เวลาเฮาไปใช้ เฮาก็บ่ต้องได้มาหลายขั้นตอนนะ มันก็ได้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆ นะครับ มีนมของลูกของหลานบ่กินนะครับ กินเคิ่งๆ กลางๆ แล้วก็ทิ้ง ผมก็จะปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะหาโหลหรือขวดนะครับ มาแยกใส่ เพราะว่าปริมาณมันเยอะเกินไป ก็จะเอาประมาณนี้นะครับ ตั้ง 10 ลิตรพี่น้องนะครับ ใส่ไปเถอะนะครับ ใส่บ่หวาดบ่ไหว ต้นไม้ต้นผักนางฮางหญ้ากะเพรานะครับ ไม้ดอกไม้ผลอันใดก็ใส่ได้นะครับ เป็นการใส่ที่ต้นทุนบ่สูงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สิ่งใกล้ๆตัวเฮามาหมักใส่เอาครับ เฮาก็ได้นมลูกนมหลาน ซึ่งลูกหลานเขาก็กินบ่หมดแน่นะครับ ใกล้จะหมดอายุแน่ ส่วนมากเพิ่นก็โยนทิ้งนะครับ เกิดสัตว์เลี้ยงนะครับ คาบไปแทะไปกัดนะครับ เป็นขยะอยู่ทั่วทีปทั่วแดนนะ เฮาก็เอาของเหลือใกล้จะหมดอายุนะครับ มาต่อยอดทำประโยชน์ต่อไป ครับ หลังจากที่เฮาหมักไปได้ 2 คืนกับ 1 มื้อนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่านมนี่จะแยกกันเป็นชั้นนะครับ ชั้นบนครับ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเนี่ยนะครับ จะเห็นเป็นชั้นล่างกับชั้นบนนี่นะครับ ตรงที่เราจะนำไปใช้คือตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่เองนะครับ ก็จะเห็นเป็นใสๆตรงกลางนะครับ ตรงนี้ละเราจะนำไปใช้นะครับ หลังจากที่เราหมัก บางคนก็หมัก 7 มื้อนะครับ สำหรับตัวผมเองจะหมัก 14 มื้อนะครับ 2 อาทิตย์นะครับ ก็จะนำตรงส่วนนี้ไปใช้ ส่วนบนนะครับ ซึ่งเป็นไขมันเฮาก็จะบ่ใช้นะครับ จะเอาไปผสมกับกองปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ ตรงส่วนล่างเฮาก็ตักออก หรือว่าเฮาใส่สลิงดูดเอานะครับ เฉพาะน้ำใสๆตรงนี้นะครับ ไปดูดเอาไปใช้ ถ้าเฮานำไปใช้ทั้งหมดโดยวิธีการคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันแล้วนำไปใช้ ไขมัน ชั้นไขมันนะครับ ทั้งสองชั้นนี้ก็จะไปปิดปากใบของต้นพืชของเฮา เฮ็ดให้ต้นพืชของเฮานะครับ ได้รับความเสียหาย เฮาจะบ่ใช้นะครับ ตัวบนกับตัวล่าง เฮาจะใช้ตัวกลางนะครับ ที่น้ำใสๆนี่นะครับ อัตราใส่ก็ 30 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร หรือเพื่อนๆนะครับ จะใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ก็ขึ้นอยู่กับพืชผักของท่านนะครับ ต้นไม้ของท่านครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามาติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ นมที่ลูกหลานเหลือกินนะครับ บ่กินนะครับ กินเคิ่งๆกลางๆ สามารถหมักใส่ขวดน้ำอัดลมได้นะครับ แล้วก็วิธีการหมักก็บ่ได้ยุ่งยากนะครับ ง่ายๆ ตามที่ดอกดินได้อธิบายไปนำคลิป พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ